สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับออกเดินทางตั้งแต่เช้าท่านผู้ชมนะครับผม พาเดินทางมาหาปู่ธุดงค์กลางป่า นะครับพามารับชมน้ำกันครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับผมเข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกันนะครับไปรับชมรับฟังน้ำกันนะครับผม บรรยากาศก็ วันนี้นะครับ ร้อนทั้งวันพี่น้อง นะครับบรรยากาศร้อนนะครับช่วงนี้ ฝนบ่ตกนะพี่น้องเนาะอากาศร้อนอ่ามาหอดมาถึงแล้วเอานะครับเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าอ่าลำลำรวยๆมันมันบางหันบ่มันไป
ครับ <laughs> เอาไหมนะปูเนาะท่านผู้ชม
ซุย
อ่าวันนี้ก็พาเดินทางมาหาปู่ธุดงค์กลางป่าพี่น้อง
ออกจอย
นะครับวันนี้วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อเช้าบ่าวเฒ่าเดินทางกับสวนทางกับปูอยู่ <laughs> ปูก็เลยโทรโทรหาบ่าวเฒ่าว่าไปไส <laughs> สวนทางกัน
ขี่รถน้ำกลนกันบ่ปู่
อ่า
ๆอืม
เอา งวดนี้ไว้จึงได้ปูงวดนี้
ฮะ
ได้แล้วป่ะครับผม
ได้แล้ว
ได้แล้ว เอาไหมนะปูเนาะงวดนี้
เอาไหม
เอาไหมได้อพี่น้องเด้อนะครับมีเขามีหลุดอ่า
ไปเรื่องเอา
อืม ได้แล้วนะปู
นี่แล้ว
อ่าตัวได้แล้วปู
ฮะ สองสี่เออสองเก้าสองเก้าสี่สามศูนย์เจ็ด
สองเก้าสี่ สามศูนย์เจ็ดอันนี้เป็นสูตรปะปูหรือจังได
อ่าเท่านี้ละ
หรือเป็นชุดสามตัว
สามตัวเลย
สามตัวมีสองเก้าสี่
อ่ะ
กับ
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด อ๋อเป็นเลขสามตัว
สามตัว
สองหาง
สองหาง
สอง เก้าสี่
สองเก้าสี่สามศูนย์เจ็ด
สองเก้าสี่สามศูนย์เจ็ดอ่าสองตัวตัดเอาปะปู
สองตัวตัดเอาสองตัวกัน้
โอ
อันนี้ก็ได้
อ่า
ตัดสองตัวกัน เก้าเจ็ดก็ได้สองตัว
สองตัวได้ละปูก็บ่เป็นเก้าสี่บ่ปู
อ่ะ
สองเก้าสี่ สามศูนย์เจ็ด เอ่ออันนี้อันนี้ใจไปเขียนเป็นสูตรหกตัวหรือหรือจับสามตัวให้
เขียนเป็นศูนย์หกตัวเขียนหกตัวเลย
อืม
เขียนไอ้หกตัวแล้วกะจังเขียนสามตัวเขาจอยนะ
อ๋อ เขียนเป็นสูตรหกตัว
อืม
อ่าสูตรหกตัว มีสองเก้าสี่
สองเก้าสี่
แล้วก็
สามศูนย์
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
อ๋อพี่น้องปูว่าเขียนเป็นสูตรเป็นสูตรของปูคือเฮ็ดเป็นสองแถวบ่ปู
สองสองแถว
สองแถว บาดนี้ปูจับให้ตัวใดบัดปูสามตัว
อืมจัดไปรถ นำตัวเก้าหกเจ็ดนี่ละ
ตัวใดปู
เก้าเจ็ดนี่ละ
เก้าเจ็ดถ้าสามตัวเลยปู
สามตัวกะ สองเก้าเจ็ด
อืมพี่น้องปูให้เขียนเป็นสูตรสูตรคือสองเก้าสี่ แล้วก็
สามศูนย์สามศูนย์เจ็ด
สาม สาม สามศูนย์เจ็ดพี่น้อง <laughs> เออเป็นสูตรพี่น้องปูให้เขียนสองแถว เออและล่างมีบ่ปู
ล่างก็นำสามเก้าตัวเดียวพอ
ตัวไหนปู
สามเก้าไว้
สามเก้าเม็ดเดียว
อ่ะเก้าสามสามเก้าอันนั้นพอ
โอ้พี่น้อง เออเอาเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้ได้พี่น้องเด้อที่แรกเบาเถานึกว่าปูให้เป็นอ่าสองเก้าสี่แล้วก็สามศูนย์เจ็ดบ่แมน ปูว่าเป็นสูตรเขียนสองแถวนะปูเนาะ
อ่ะ
สองเก้าสี่ สามศูนย์เจ็ด
อ่ะ
แล้วก็จับเอาในนี่
แต่ว่าในนี้
อ่าจับเอาในสูตร แต่ว่าล่างนี่สามเก้าเม็ดเดียว
ตามความไม่เดียว
กลับตัวบ่ปู
บ่ต้องครับ
บ่ต้องกลับ โอ้
อืมบ่ต้อง
บ่ต้องกลับเอาตรงๆเลยสามเก้าหาลอตเตอรี่ไปเลย
อืม ทำสิถือทำสิถือมันก็ถือ
ถ้าชุดถ้าชุดบนจับให้ตัวใดก็ปูสองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
อืม สองตัวกับเก้าเจ็ด บ่ปู
สองตัวเก้าสาม
ไอ้สองตัวล่างเก้าสาม
อ่ะ
ถ้าบนเนี่ยปูตัด
เก้าเจ็ดแล้ว
เก้าเจ็ด
อืม
อืม
นั่นแหละ
พี่น้องปูย้ำว่าเก้าสามสามเก้าเก้าสามหรือสามเก้าปู
อืม เอาสามเก้านะไป
อ่าเต้ากับกันกับตัวไว้นำบ่ปู
มันก็คือกลับเอา
กลับตัวไว้นำ
ตัวเดียวละเก้าสามสามเก้าปูว่า
นั่นก็ตัวเดียวกันนะ
เออตัวเดียว กับตัวไว้นำ
แต่ว่าได้นำสามเก้าออกสี่ศูนย์ไป
อืม <laughs> ถ้าหาลอตเตอรี่เอาตัวนี้เล่นมาปูสามเก้าเก้าสามเนี่ย
เออ
เออ แล้วก็ชุดบนจะจับให้อีกว่าปูหรือจับแค่สองเก้าเจ็ด
บอ ซ้ำนั่นล่ะ
ขันผู้ใดบ่มักชุดที่ปูจับให้เอาในชุดสองเก้าสี่สามศูนย์เจ็ดนี่
อืมเอาหาหาเรียกออก
อ่าเอาพี่น้องเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้เบิ่งได้พี่น้องได้อที่แรกเบาเถานุกับปูจับให้สองเก้าสี่กับสามศูนย์เจ็ดบ่แมน ปูว่าสูตรปูจะมีหกตัวคือมีสองเก้าสี่แถวแถวแรกสองเก้าสี่ สามศูนย์เจ็ดนี่เป็นแถวสองนะปูอ่า
แถวสอง อยู่ในละ
ในในใน
สามตัวบนสองตัวล่างอยู่ในนี่ละ
อยู่ในชุดนี้
แม่น
อ่า ชุดมาหกตัวนี่มาครบมาครบเล่นมาปู
มาครบเลย
อ่า
ทั้งบนทั้งล่าง
จะมาบ่ละปู
มา เดี๋ยวดีมาสามตัว
เออดีบ่ดีมาสามตัวได้นี่เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมุนสีเทียก็มา
เออเลขท้ายสามตัวมาปูหมุนได้นี่
อ่า
เอาหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องได้อนะครับชุดสามตัวปูกระยำว่าสองเก้าเจ็ดนี่ก็หาลอตเตอรี่ไว้ได้เผื่อมาเลขท้ายสามรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับหรือเลขท้ายรางวัลใหญ่ นะครับแต่ว่าสองตัวล่าง ปูว่าสามเก้าเก้าสามเม็ดเดียวเอาเดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม นะครับบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วพี่น้องนะครับสูตรปูก็คือนี่นะพี่น้องได้อสูตรปูจะมีหกตัวสองเก้าสี่นะครับสามศูนย์เจ็ดนะครับบ่แม่นปูจับให้สองเก้าสี่ สามศูนย์เจ็ดหรือผู้ใดมักก็ได้เนาะปูเนาะเพราะว่าปูให้จับเอาในนี่
นะจ๊ะ
นะครับปูจับออกมาให้หางเดียวคือ สองเก้าเจ็ด นะครับ สองเก้าสองเจ็ดบ่ตัดให้บ่ปู
บ่ดอกบ่ต้องไปไปตัดอะไรมันหลายตัว
เอาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเม็ดเดียว
ไม่เดียว
บนบนอ่าล่างสามเก้าเก้าสาม
สามเก้าตัวเดียวอืม
อ่าปูว่าบ่ต้องตัดหลายตัวจังสีได้พี่น้องได้อชุดนี้สองเก้าเจ็ดถ้ามักสองเจ็ดสองเก้าเฮาก็ตัดเอา
ให้ดอก
นะครับอย่าลืมตัดเอาแต่ว่าปูว่าให้ตัดแค่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าคู่เดียว นะครับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวท่านผู้ชม นะครับแต่สูตรปูคือว่าปูว่าในนี่อาจจะมาครบสามตัวหรือมาครบบนมาครบล่างพี่น้อง เอ่อมีท่านผู้ชมอ่ามีสามเก้า นะครับอ่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง นะครับ อืม นี่ครับท่านผู้ชมนะเพราะว่า ปูจับจากในชุดนี้นะครับสองเก้าสี่สามศูนย์เจ็ด อ่า นะครับล่างสามเก้า นะครับหรือว่ามักชุดที่ปูจับพี่น้องจับเอาในชุดนี้ นะครับจะเป็นสามศูนย์ศูนย์เก้า นะครับอืม แต่ว่าปูจับให้ก็คือ สองเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดนะครับล่าง สามเก้าเม็ดเดียวนะปูเนาะ
เออไม่เจอนะ
อ่าเอาเม็ดเดียวเลยปูว่าบ่ต้องเอาไปหลายตัวพี่น้อง อืม นะครับถ้ามักถ้าชอบได้ท่านผู้ชมเด้อเป็นแนวทาง อ่าหยิบจับลอตเตอรี่นะครับถูกใจตรงใจเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม อ่าบ่มักบ่ชอบคือบ่าวถาว่าเบิ่งไว้ก่อนนะผมดูไว้ก่อนเบิ่งซื่อๆเฮานี่ละ จะแม่นของปูบ่ นะครับปูก็ให้เป็นแนวทาง นะครับ งวดแม่นงวดเขาก็มีท่านผู้ชม งวดบ่แม่นก็มีบ่เขาก็มีท่านผู้ชมนะครับผมอืม เพราะว่าปูกับบ่ฮู้ดอกว่าจะออกตัวใดพี่น้องนะครับ ฝันดีบ่ปูงวดนี่
มันฝันว่าว่าดีแม่นว่าบ่ดีแม่นมันแต่ละคืนมันบ่ได้ไปเนี่ยนะ
อ่า
จำบ่ได้แน่จำได้แน่จำบ่ได้แน่นะ
จำบ่ได้ อ่า ถ้างวดใดถ้าฝันดีๆก็จะจำได้เล่นมาปู
อ่าเมื่อแล้วพอพอดีก็เจอได้แน่
อ่า
จำบ่ได้ก็จักเป็นหยัง มันตกออกไปซะ
เอาในนี่ร้านมาปู
อันนี้ละ
เอาในชุดนี้
อืม
อ่าเอาพี่น้องปูว่าบ่ต้อง อ่าอย่างไรเอาในชุดนี้นะครับถ้าบ่มักชุดที่ปูจับให้จับเอา
หาลอตเตอรี่เอาอยู่ในวงแขนนี่หกตัวนี่ล่ะ
อ่า อยู่ในหกตัวนี้ที่ปู อ่า สองเก้าสี่สามศูนย์เจ็ดได้พี่น้องเด้ออันนี้บ่แม่นปูจับให้สองเก้าสี่สามศูนย์เจ็ดเด้อเป็นสูตรนะครับหกตัวนี้ นะครับปูจับให้คือสองเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ด นะครับผู้ใดมักสองเก้าสองเจ็ดตัดเอา นะครับปูบ่ให้ตัดหลายคู่ปูให้ตัดแค่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับตัวไว้ด้วย ล่างสามเก้าเก้าสามหาลอตเตอรี่ก็คือแค่นี้เอาสองเก้าเจ็ดกับสามเก้ามาปู อืม เอาแค่นี้ปูว่า นะครับ ถ้ามักถ้าชอบเด้อพี่น้องเด้อไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ เอาแค่นี้นะครับสองเก้าเจ็ดกับสามเก้าเก้าสามสองเก้าเจ็ดบ่มีเอาสองเจ็ดเก้าก็ได้พี่น้องสามเก้าบ่มีเอาเก้าสามนะปูเนาะ
แม่น
เอ่อเอาในชุดนี้หรือนะครับบ่มักชุดที่ปูจับให้ปูกับย้ำมานี่ครับ จับในชุดหกตัวนี้ นะครับจับวนเอาพี่น้อง นะครับหรือผู้ใดจะมักสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สามเจ็ดเจ็ดสาม นะครับจับเอานะผู้ใดมักเจ็ดศูนย์ก็จับเอาท่านผู้ชมสามศูนย์สี่ศูนย์ก็จับเอาในนี่ แคปหน้าจอได้เถอะได้พี่น้องได้อนะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่า สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ หาได้โชคได้มาน้ำปู ฝนบ่ตกฝนเริ่มห่างแล้วนะปูเนาะ
ห่างแล้ว
เริ่มห่างแล้ว
แต่ทรงคือ
แต่ว่าเริ่มห่างแล้วที่ปูหลายมือแล้วบ่ตก <laughs> เริ่มฮ้อนขึ้นมาแล้วพี่น้อง ช่วงวันนึงเนี่ยตกเล็ง ตกสุมือเนาะปูเนาะ เออ
อยู่บนเขาซื้อ
เออ
มันเริ่มออกแล้ว
ช่วงนี้เริ่มห่างแล้วพี่น้องแต่ว่ากระโบแน่ อบเอา อบเอามากกับบ่แน่ได้ปู
ตกตกทางอื่นมาหาเฮา
อืมแต่ถ้าอื่นกับบ่ตกปูช่วงนี้อ่า นะครับ เอานะครับเน้นคักๆตัวใดก็ปู
นะ
เน้นคักๆตัวใดก็ปู
นะเก้าเจ็ดนั่นแหละ
ตัวใดก็ปู
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เออ
อ่า
ซื้อแล้วก็จะเฮตัวบัด
ปูสองตัวล่างตัวใดก็ปู
สามเก้า
สามเก้า
เออ
ถ้าสามตัวได้ปู
สองเก้าเจ็ดอะไร
สองเก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเอา
เออ ซื้อแล้วก็จะเฮกันรถบัดนี้
นะครับ <laughs> แค่นี้ว่าหลายคู่ดอกพี่น้องปูให้เม็ดเดียวนะครับชุดบนเม็ดเดียวสองเก้าเจ็ด นะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอย่าลืมกลับตัวไว้นำ ล่างเม็ดเดียวสามเก้าเก้าสาม
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็สามสี่เจ็ดไปก็ได้สามตัวท้าย
อ่า
สามตัวหน้าก็สองสามศูนย์ว่าสั่นก็ได้ตัวไปยาก
อ่าคืออยู่ในนี้นะปู
แม่น
อยู่ในชุดที่ปูให้หกตัวท่านผู้ชม
เออนี่นี่ละ
อ่าอยู่ในนี้แหละ
ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวท้ายบอกว่าซะ
นะครับมีสองมีเก้ามีสี่มีสามมีศูนย์มีเจ็ดนี่ครับหกตัวนี้นะครับปูเอาวนเอาได้ อ่าเอานะครับกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม นะครับสาธุครับปู
อืมมันมันมัน
สาธุ
สาธุค่ะปู่
หากันมันมัน
ครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ให้โชคให้